ครับเอาละครับโควิดโควิดโควิด
โควิดก่อนโควิดก่อน สาหัสมาก
ระหว่าง สิบสองถึงสิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ตรวจเชิงรุก ตรวจคัดกรอง
กรมราชทัณฑ์ก็ ตรวจเชิงรุกในคุกทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ในเบื้องต้น พบว่ามีอย่างน้อยๆแปดคุกเจอโควิด
ค่ะ ใช่แล้ว
ย้ำนะครับตรวจเชิงรุกในช่วง สิบสองถึงสิบหก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ในช่วงห้าวันนะ
ค่ะ
ห้าวันนะ
ใช่ค่ะ
สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก ในช่วงห้าวันเท่านั้นนะฮะสิบสองถึงสิบหก
เจอติดเชื้อไปเก้าเจ็ดแปดสามค่ะ อืม
พฤษภาคมแล้วก็เฉพาะแค่แปดคุกนะ
ใช่ค่ะ
เจอผู้ติดเชื้อ เก้าพันเจ็ดร้อย
เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าแจ้งตัวเลขก็อย่าตกใจอืม
อันดับหนึ่ง
ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ แน่นอนนะคะ เรือนจำกลางเชียงใหม่ค่ะ มีผู้ติดเชื้อนะคะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คนจากการตรวจคัดกรองทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน
พูดง่ายๆว่าคือคือเรือนจำกลางเชียงใหม่มีผู้ต้องขังมีนักโทษอยู่
เยอะสุด
หกพันสี่ร้อย ติดเชื้อซะ
ติดเชื้อ
สามพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีผู้ต้องขัง สามพันยี่สิบสาม คนนะคะ เจอติดเชื้อไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คนค่ะ
เรือนจำพิเศษธนบุรี
มีผู้ต้องขัง สี่พันสิบห้า คนนะคะ เจอติดเชื้อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ
ทัณฑสถานหญิงกลาง
มีผู้ต้องขังทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนนะคะ ติดเชื้อไป หนึ่งพันสามสิบเก้า คนค่ะ
ย้อนกลับไปดูอันดับหนึ่งเชียงใหม่นะ
คลองเปรม คลองเปรม อันดับหนึ่ง
โอ้โห ของเปรมไหน
เรือนจำกลางคลองเปรม มีผู้ต้องขังทั้งหมด แปดพันแปดสิบแปด คน
เฮ้ยตายแล้ว
อืม ติดเชื้อไป หนึ่งพันสิบหก คน
อืม
ติดเชื้อน้อยกว่า
อืมอืมอืมอ๋อเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าที่เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ ติดเชื้อมากสุด
อัตราการติดเชื้อเนี่ยมันเผลอๆครึ่งคุก
สูง ใช่
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มาเรือนจำจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีผู้ต้องขังนะคะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนะคะ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ เจอติดเชื้อนะคะ ไป ห้าสิบเก้า คนค่ะ ส่วนเรือนจำกลางฉะเชิงเทรานะคะ มีผู้ต้องขัง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ เจอติดเชื้อไป สี่สิบสาม คน แล้วก็ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนะคะ มีผู้ต้องขัง ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คน เจอติดเชื้อไป สิบสอง คนเท่านั้นค่ะ
อืม
อืม นี่เป็นจาก แปด คุกนะคะ ในส่วนของกรมราชทัณฑ์
คุณชูวิทย์ฝากเตือนมา ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ว่า ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เคยติดคุก
แกฝากเตือนมาก็คือแกฝากคนมาบอก
ค่ะ ว่า
บอกบอกบอกน้องหมาแก่ฝากเตือนคุกเขาหน่อยสิ
อืม
คนนะ เวลามันกลัวนะ มันทำได้หลายอย่างนะ
ใช่โดยเฉพาะ
ในทางการเมืองในทางการเมืองเนี่ยไอ้ความกลัวสุดเขตเนี่ย มันเคยทำให้ใครบางคนคนบางกลุ่มถึงขนาดฆ่าคนฆ่าคนฆ่าด้วยความกลัว
ค่ะ
ขณะเดียวกันคนที่อยู่ในคุกเวลามันกลัวโดยเฉพาะกลัวตายขึ้นมาเนี่ย
กำลังจะบอกโควิดอาจจะทำคนในคุกก็กลัวแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
ไอ้ระวังกระแสความกลัวจะเกิดขึ้นภายในคุก
แล้วเป็นการกลัวติดเชื้อโควิดเพราะยอดผู้ติดเชื้อมันก็เยอะขนาดนี้แล้วกลัวติดเชื้อกลัวตายอ่ะ
กลัวตาย ใช่ใช่ใช่และถ้ายิ่งเห็นอาการมันขึ้นเร็วด้วยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าจัดการกันไม่ดีนะ
ค่ะ
กระแส
อันนี้
กลัวตายจะเกิดขึ้นในคุกและระวังเถอะมันจะพังคุกกัน
ใช่
ไอ้เรื่องทำนองเนี้ยมันเคยเกิดเมื่อตอนต้นปีหกสามใช่ไหมที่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 บุรีรัมย์ใช่ไหม
ปีที่แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงปลายมีนาปลายมีนาคมค่ะสามสิบเอ็ดมีนาคมอืมนะคะก็มีเหตุตอนนั้นนะคะกลุ่มนักโทษเนี่ยประมาณร้อยคนช่วงนั้นนะนะรวมตัวกันจุดไฟเผาเรือนนอนโรงเลี้ยงต่างๆโรงฝึกอาชีพต่างๆแล้วก็ทุบทำลายห้องเยี่ยมผู้ต้องขังแล้วก็มีการทุบกำแพงเพื่อจะหลบหนีด้วยปรากฏว่าในวันนั้นนะมีผู้ต้องขังหลบหนีไปได้สิบเอ็ดคนแล้วก็จับกลับมาได้สิบคนเหลืออีกเหตุหนึ่งคนนะคะเหตุเกิดนะคะสายๆวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
เขาอธิบายยังไงอะไอ้คนที่แหกคุกเขาอธิบายยังไง
เขา
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
วันเกิดเหตุนะอืม
เขากลัวโควิด
ใช่
เขากลัวโควิดระบาดเขาอ้างอย่างนั้นฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นหรืออ้างไปเรื่อยๆนั่นก็ว่ากันไป
แต่เขาบอกไป
ย้อนกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันดีกว่า
เอานะรอบนี้อืม
ย้อนกลับมาสถานการณ์ปัจจุบัน
ระบาดรอบสาม
คุณชูวิทย์จากประสบการณ์ที่เคยติดคุกมา ก็แกก็ฝากเตือนทางกรมราชทัณฑ์จะต้องจะต้องตระหนักแล้วก็จะต้อง action อะไรต่อไม่ได้ให้เร็วนะ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้กระแสความกลัวกลัวตายมันระบาดมันไปภายในคุกนะ
ใช่
ประเดี๋ยวมันจะฮือกัน
แล้วมันจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่
มันจะเอากันไม่อยู่
ใช่เพราะคนอยู่จำนวนมากด้วย
ระวัง เรือนจำกลางเชียงใหม่มีคนอยู่ หกพันสี่ร้อย ติดคุกซะ
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย
ตอนนี้ติดโควิดไปแล้วสามพันเก้าร้อย
ครึ่งหนึ่ง
อ่ะเยอะสุดอ่ะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีคนอยู่ สามพัน ติดคุกซะ หนึ่งพันเก้าร้อย
เกินครึ่งอ่ะ
นี่มันเกินครึ่งนะ
อันนี้เกินครึ่งอ่ะติดอ่ะติดเชื้อเกินครึ่ง
เรือนจำพิเศษธนบุรีมีคนอยู่ สี่พัน ติดซะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอ้ก็เกือบครึ่งอ่ะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่นี่ นี่นี่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นลองดูสิครับมันน่ากลัว
อืม
ฝากเตือนไว้ก็แล้วกัน
ค่ะ
พัก